สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาอยู่กันในแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ สามสิบเจ็ด นะคะ หน้านี้นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของสัตว์อยู่นะคะ animals นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ในสมุดของนักเรียนนะคะ Unit four Lesson one นะคะคำแรกค่ะ eagle เด็กๆอ่านตามด้วยนะคะ bear bat crocodile snake tiger zebra rhino elephant ant dolphin leaps นะคะอ่านะคะคำพวกนี้นะคะเราเรียนมาหมดแล้วนะคะ วันนี้เพียงแต่ว่าเราจะมาทบทวนนะคะ แล้วก็ต้องใช้คำศัพท์เหล่านี้นะคะ ในการเรียนในหน้าที่ สามสิบเจ็ด ด้วยนะคะอ่าทีนี้มาดูในหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เด็กๆเปิดสมุดควบคู่ไปกับการทำแบบฝึกหัดในวันนี้ด้วยนะคะ หน้าที่ สามสิบเจ็ด มีข้อ หก และข้อ เจ็ด นะคะ ใหญ่นะคะ ข้อ หก นะคะเขาบอกว่า look at the pictures and อะไรคะ classify the animals นะคะ classify ตัวนี้นะคะ แปลว่า แยกหมวดหมู่ค่ะ เขียนไว้นะคะ แยกหมวดหมู่ ของอะไรคะ animals แยกหมวดหมู่ของสัตว์โดยให้นักเรียนดูจากรูปภาพค่ะนะคะ pictures แปลว่ารูปภาพนะคะนี่นะคะ อย่างที่เขาให้มาเลยนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีรูปสัตว์ต่างๆ อยู่กี่ชนิดคะ หก ชนิดนะคะอ่าทีนี้นะคะ หก ชนิดนี้มีอะไรบ้างนะคะ รูปแรกค่ะ รูปแรกคืออะไรคะ นี่รูปนี้ Kru Nook ให้เป็นรูปที่หนึ่ง คือช้างใช่ไหมคะ ช้างภาษาอังกฤษคืออะไรคะช้าง elephants นะคะ เด็กๆ ช้างตัวเดียวนะคะ เราจะไม่เติม s นะคะอ้าวทีนี้เราเขียนชื่อชนิดของสัตว์ไว้ไว้ก่อนเลยนะคะ เขียนที่ใต้รูปภาพหรือบนรูปภาพก็ได้นะคะ Kru Nook จะเขียนไว้ที่ใต้รูปภาพนะคะ เด็กๆเขียนทุกคนนะ เวลาจดเนี่ยนะคะ นักเรียนก็ดูจากสมุดของตนเองได้เลยนะคะต่อมารูปที่สองค่ะ งูนะคะ งูภาษาอังกฤษคือ snake นะคะ snake S N อะไรคะ A K E นะคะ เราดูจากสมุดนะคะ สมุดของนักเรียนได้เลยนะคะ นักเรียนนำมาใส่รอคุณครูได้เลยนะคะ นี่นะคะ ต่อมาเสือ เสือภาษาอังกฤษก็คืออะไรคะ tiger คำที่หกนะคะ นักเรียนก็นำคำว่า tiger มาใส่นะคะ ในแต่ละรูปภาพนะคะ ต้องใส่ทุกคนนะคะ นี่รูปที่สามนะคะ ต่อมารูปที่สี่ ตัวนี้คืออะไรคะ ค้างคาวนะคะ อยู่ในถ้ำค้างคาวคือคำว่า bat นะคะ คำที่ห้า คือหมี หมีภาษาอังกฤษคือ bear นะคะ นักเรียนก็นำมาใส่ค่ะ คำสุดท้ายคำที่หก อูฐ อูฐภาษาอังกฤษคือ camel นะคะ camel นี่นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราจะมาจำแนกนะคะ หมวดหมู่ของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ เราจะจำแนกโดยนะคะ เขาให้คำนี้มาค่ะ คำนี้อ่านว่า habitats habitats แปลว่า ถิ่นที่อยู่ค่ะ จดไว้นะคะ ถิ่นที่อยู่ ที่อยู่อาศัยอะค่ะ เราจะจำแนกโดยถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ โดยมีนะคะ หมวดหมู่มาให้นะคะ อันแรกเลยนะคะ คือ jungles jungles แปลว่า ป่าค่ะนักเรียนป่านะคะ ต่อมาอันที่สอง mountains mountains คือภูเขาค่ะ อันที่สาม deserts deserts คือทะเลทรายนะคะ อ่ะ ทีนี้เราได้แล้วเราก็จะจำแนกกันค่ะนักเรียน อย่างอะไรบ้างคะที่อยู่ในป่า ในป่าเลยอะค่ะ นะคะ มีอะไรคะ มีช้างใช่ไหม ช้าง นักเรียนก็ใส่ช้างค่ะ แล้วก็อะไรคะ อยู่ในป่า อยู่ในป่านะคะนักเรียน เสือค่ะ tiger นี่นะคะ ต่อมาอะไรที่อยู่ในภูเขาคะ ภูเขามีอะไรบ้าง อันแรกเลยอยู่ในถ้ำคือค้างคาวค่ะ bat อ่ะนักเรียนก็นำค้างคาวมาใส่ตรงนี้นะคะ ค้างคาวแล้วอะไรอีกคะที่อยู่ในอยู่ในป่าอยู่ในถ้ำเอ่ออยู่ในถ้ำในภูเขานะคะ คืออะไรคะ นี่ตัวนี้เลยค่ะหมีเห็นไหมคะนักเรียนนะคะหมีนะคะ นักเรียนก็นำมาใส่ค่ะ bear นะคะ และสุดท้ายทะเลทรายไม่ยากเลยค่ะ อะไรอยู่ในทะเลทราย มีอูฐกับอะไรคะ งู นักเรียนก็นำมาใส่นะคะ เพียงเท่านี้ก็จะได้คำตอบที่ครบถ้วนแล้วนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อที่เจ็ดค่ะ ต่อมานะคะ เป็นข้อเจ็ดนะคะ ข้อเจ็ดใหญ่เขาบอกว่านะคะ read and complete use the words in the box นะคะ ให้นักเรียนอ่านนะคะ แล้วก็นำคำที่อยู่ในกรอบสีชมพูนี่นะคะ สีแดงนะคะนำไปเติมนะคะ ในข้อหนึ่งถึงข้อที่หกนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมารู้ก่อนนะคะ ว่าคำแปลเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ คำแรกคำว่า big big แปลว่าอะไรคะนักเรียน big แปลว่าใหญ่นะคะ คำที่สองค่ะ tall จำได้ไหม tall คำเดียวนะคะ จะแปลว่าสูง เติม er กลายเป็นคำคำว่าสูงกว่านะคะ อันนี้นะคะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ สูงกว่าต่อมาคำที่สาม long long แปลว่ายาวค่ะ นะคะ long ยาว ต่อมาค่ะ gray gray นี่เป็นสีค่ะ gray สีเทาค่ะนะคะ และคำต่อมาค่ะ bigger เติม er อีกแล้ว แปลว่ากว่าใช่ไหมคะ big แปลว่าใหญ่ แปลว่าใหญ่กว่าค่ะ ต่อมาสีสุดท้ายค่ะ brown brown สีน้ำตาลนะคะ อ่า สีน้ำตาล ทีนี้เราจะมาดูนะคะคำอ่านกันนะคะ อ่า มาดูนะคะว่าเขาเนี่ยให้อะไรเรามาบ้างนะคะ อันดับแรกค่ะ An elephant is จุดจุดจุด than a giraffe เอาแค่นี้ก่อนนะคะ An elephant is จุดจุดจุด and a giraffe than a giraffe นะคะจำคำนี้ได้ไหมคะ Kru Nook บอกแล้วว่าถ้ามี than นะคะ จะต้องมี er ใช่ไหม than ตัวนี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบค่ะ เขาบอกว่าช้าง จุดจุดจุดกว่า giraffe ช้างมันทำไมใหญ่ทำไมกว่า giraffe คะ ช้างตัวใหญ่กว่า giraffe เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งอยู่นี่ค่ะ นำคำว่า bigger มาใส่นะคะอ่า Kru Nook จะเขียนหมายเลขให้อย่างเดียวนะคะ นักเรียนใส่คำศัพท์เองนะ ต่อไปนะคะ It is จุดจุดจุด มันมีสีอะไรคะ ช้างเนี่ยใหญ่กว่า giraffe แล้วมันเนี่ยมีสี สีอะไรคะช้าง มีสีเทานะคะ ช้างมีสีเทานะคะ นักเรียนก็นำข้อสองนี้มาใส่นะคะ นี่คำว่า gray นะคะ It is gray ต่อมา It's got จุดจุดจุด ears and a long tails a long tails นะคะ แปลว่า มันมีจุดจุดจุดหู หูที่มันทำไมคะ มีหูที่ใหญ่ใช่ไหมคะ และมีหางที่ยาวนะคะ คำว่าใหญ่คือคำว่า big นะคะ อันนี้ข้อสามค่ะ นะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อมา A giraffe is จุดจุดจุด than an elephant giraffe จุดจุดจุดกว่าช้าง giraffe อะไรกว่าช้างคะอ่า สูงกว่านะคะ สูงกว่าคือคำว่า taller A giraffe is taller than an elephant นะคะ นี่ข้อสี่นะคะ ต่อมา is it จุดจุดจุด และมันมีสีอะไรคะ giraffe สีน้ำตาลนะคะ นี่คำว่า brown is it brown ต่อมาค่ะ and has got dark brown spots นะคะ แล้วมันก็ยังมีจุดสีน้ำตาลเข้มด้วยนะคะ spot แปลว่าจุด แปลว่าลายนะคะ แปลว่าจุด ต่อมา it has got a จุดจุด neck and long legs มันมีจุดๆๆคอที่ทำไมคะ คอที่ยาวนะคะนี่นะคะ long necks and long legs นะคะ มีคอที่ยาวและขาที่ยาวนะคะอ่านักเรียนเช็คคำตอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อให้คุณครูด้วยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ชื่อของตนเอง ชื่ออะไรนะคะ เขียนแค่ชื่อนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ